ร้อยเคล็ดวิธีสวยสุขภาพดี สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์คิวไบรท์ดีท็อกคิวไบรท์สเลนพิงแอดวานซ์คิวไบรท์สเลนพิงสเลนคอฟฟี่ตราคิวไบรท์และบีฟิตพิง ร้อยเคล็ดลับสวยสุขภาพดี ครั้งนี้มีอีกหนึ่งสาวสวยผู้ที่มีความมั่นใจ เธอจะมาบอกถึงเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพ และวิธีการบำรุงผิวพรรณของเธอ จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ชื่อแพทค่ะ ภัทรพรศรีเข้มค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
Now I'm floating with the tide, the sun is on my face.
ค่ะประวัติการทำงานที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีงาน Bangkok International สองพันเก้า นะคะ ก็จะอยู่บูธของ พี วี เอ็ม Motor ค่ะ จะเป็นรถนำเข้านะคะ จากประเทศจีนค่ะ แล้วก็จะมีงาน Bangkok International ปี สองพันหก นะคะ อันนี้จะอยู่ในส่วนของ Information ของ Mitsubishi ค่ะ เป็น Mitsubishi Angel ปี สองพันหก ในส่วนของ Motor Show เหมือนกัน แล้วก็นะคะก็จะมีงานเป็น เอ็ม วี ค่ะ ถ่าย เอ็ม วี ของค่ายปทุมมามิวสิก อันนี้ก็จะเป็นค่ายอินดี้นะคะ แล้วก็จะมีพิธีกรในช่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคเบิลทีวีค่ะ หรือว่าจะเป็นช่อง H Plus Channel นะคะ แล้วก็ Media of Media ค่ะ รวมไปถึงแล้วของ ที วี Shopping ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะออกเป็นประจำ วิธีการดูแลสุขภาพนะคะ แพทว่าพักผ่อนได้เพียงพอนะคะ นอนเยอะๆค่ะ ไม่เครียดกับการทำงานนะคะ และที่สำคัญทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าผลไม้นะคะ ลดจำพวกแป้งหรือว่าไขมันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดมีเวลานะคะ ออกกำลังกายค่ะ เพียงแค่วิ่งนิดหน่อยนะคะ ห้านาที สิบนาทีก็จะทำให้ร่างกายของเราสดชื่นขึ้นแล้วค่ะ เคล็ดลับหน้าใสนะคะ ก็นอนพักผ่อนได้เพียงพอค่ะ แล้วก็ทานสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ You are what you eat ทานอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ยิ่งเราทานผักและผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเราก็จะใสขึ้นไปเอง นอกจากที่เราจะทานอาหารให้มีประโยชน์แล้ว บางทีการบำรุงก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะคะ บางคนเขาบอกว่าอบไอน้ำอย่างเงี้ยจะช่วย แต่บางทีถ้าเกิดเราอบไอน้ำในเรื่องของเส้นผมเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ผมแห้ง แนะนำให้เป็นการหมักผมดีกว่าค่ะ เพราะการหมักผมไม่ว่าจะเป็นการหมักผมด้วยแบบสมุนไพร หรือแบบวิธีพื้นบ้านต่างๆ หรือว่าครีมหมักผมที่มีอยู่เนี่ย อาจจะทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยนุ่มขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นการบำรุงผม ส่วนเล็บหรือว่าผิวต่างๆเนี่ยเราใช้วิธีการทาโลชั่นแค่นี้ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงแล้วค่ะ ทำไมผู้หญิงถึงต้องใส่ใจในเรื่องของสุขภาพมากกว่าผู้ชาย เพราะผู้หญิงนะคะเป็นเพศที่น่ามองค่ะ เรามีนะคะ ส่วนของร่างกายต่างๆที่น่ามองไม่ว่าจะเป็นผมรูปร่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลนะคะ รูปร่างของเราใบหน้าของเราหรือว่าเส้นผมของเรา ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าใครจะมามองเราใช่ไหมคะ ดังนั้นอย่างที่บอกค่ะ พยายามทำให้ตัวเองดูดี ไม่ว่าจะสวยจากภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีและผิวพรรณที่สวยงาม นอกจากอาหารที่รับประทานแล้ว คุณผู้หญิงมักจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เสริม แต่เราจะมีวิธีเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ปัจจุบันนะครับได้มีการนำเอาวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติหลาย ๆ ชนิด เอามารวมกันบรรจุในรูปของแคปซูลนะครับ ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะทานได้ง่าย อาทิเช่น กลุ่มที่เป็นพวกโปรตีนจากปลาทะเลหรือคอลลาเจน กลุ่มนี้ก็จะไปช่วยในการเสริมสร้างกลไกการทำงานของคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับทำให้การทำงานของคอลลาเจนเนี่ยดีขึ้น ร่างกายมีการผลิตคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ทำให้ผิวพรรณเรายังคงความเต่งตึง และนอกจากนั้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับการ antioxidant หรือว่าต้านความเสื่อมของของเซลล์ภายในร่างกาย รวมทั้งเซลล์ผิวของเราด้วย ในกลุ่มนี้ก็จะมีพวกเปลือกสนมาริไทม์ฝรั่งเศสนะครับ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากชาเขียว หรือสารสกัดจากชาขาว กลุ่มต่างๆ เหล่านี้ก็จะไปช่วยต้านความเสื่อมของเซลล์ผิวจากอนุมูลอิสระทำให้เซลล์ผิวเรายังคงความแข็งแรงต้านทานกับมลภาวะภายนอกได้ดีขึ้น
ค่ะที่อยู่ในมือแพทตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Detox ตาคิวไบรท์ค่ะ ตัวนี้ได้รับมาตรฐานของ อย. ค่ะ แล้วก็มาตรฐานของ จี เอ็ม พี ด้วย ดังนั้นมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้อย่างแน่นอนค่ะรวมไปถึงแล้วนะคะ Detox Fiber ตาคิวไบรท์ยังช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษต่างๆนะคะ ที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ค่ะ บางทีนะคะที่เราทานอาหารเข้าไป หรือว่ารับประทานสิ่งต่างๆนะคะลำไส้หรือว่ากระเพาะอาหารอาจจะขับถ่ายไม่หมดนะคะ หรือว่าเกิดสารอาหารตกค้างค่ะ แล้วก็สารพิษตกค้าง Detox Fiber ตาคิวไบรท์ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษต่างๆค่ะ ที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้นะคะ รวมไปถึงแล้วยังช่วยลดของการเกิดโรคมะเร็งนะคะลำไส้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพียงแค่คุณรับประทานนะคะวันละสองแคปซูลก่อนนอนเท่านั้นเอง นอกจากจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้อย่างสะดวกแล้วนะคะ ตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณของคุณนั้นสดใสและก็เปล่งปลั่งมากขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะของ Detox Fiber ตาคิวไบนั้นนะคะ ก็จะมีกลูตาไทโอนนะคะ วิตามินซีค่ะ รวมไปถึงสมุนไพรต่างๆนะคะ รับรองเลยค่ะว่าทานแล้วปลอดภัยทำให้คุณนะคะขับถ่ายสะดวกขึ้น รวมไปถึงล้างสารพิษต่างๆ ที่ตกค้างในกระเพาะอาหารและลำไส้ค่ะสำหรับตัวแพทนะคะจะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ แพทจะใช้วิธีการรับประทานนะคะ นี่เลย Detox Fiber ตาคิวไบรท์ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายสารพิษต่างๆนะคะ รวมไปถึงแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวพรรณของเราสดใสมากขึ้น เหมือนกับการออกกำลังกายได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่บอกว่าอาจจะยุ่งอยู่กับการทำงานนะคะ เคร่งเครียดกับการทำงาน และไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วแล้วก็แพทแนะนำค่ะสำหรับ Detox Fiber ตาคิวไบรท์นะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการล้างสารพิษทำให้นะคะ หน้าตาสดใสและดูสดชื่นมากขึ้นค่ะ Detox Fiber ตาคิวไบรท์ง่าย สะดวก ปลอดภัย จากคำยืนยันของสาวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
I can't fail you, no, I
น้องแพทนอกจากจะมาบอกเราถึงการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแล้ว เธอยังมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพที่ดีมาฝากไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะบางทีคนเรานะคะไม่สวยแต่เราสามารถดูดีได้ด้วยการดูแลตัวเองค่ะทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะบอกแล้วนะคะว่าการพักผ่อนและการทานอาหารเนี่ยสำคัญมากๆรวมไปถึงแล้วนะคะเมื่อเรามีผิวพรรณที่สดใสเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็สดชื่นอยู่ตลอดเวลาจะทำให้เรานะคะดูน่ามองมากขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น้องแพทได้นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกัน และในครั้งหน้าเราจะมีเคล็ดลับจากสาวๆท่านใดนำมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตามชมให้ได้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจประเด็นเนื้อหาในวันนี้ สามารถติดต่อเพื่อขอสูตรเพิ่มความสดใสให้กับร่างกายและผิวพรรณ สอบถามไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สาม ห้า ห้า หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สาม สาม แปด สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง หก ร้อยเคล็ดวิธีสวยสุขภาพดี สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์คิวไบรท์ดีท็อก คิวไบรท์สเลนพิงแอดวานซ์ คิวไบรท์สเลนพิง สเลนคอฟฟี่ตราคิวไบรท์และบีฟิตพิง ร้อยเคล็ดลับวิธีสวยสุขภาพดีจากครั้งที่แล้ว เราได้นำเคล็ดลับของการดูแลผิวพรรณจากน้องกล้าวมาฝาก และในครั้งนี้เราก็มีสาวมาดมั่นมาให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จัก ด้วยความที่เป็นสาวบุคลิกดีที่ใส่ใจสุขภาพ กับน้องส้มอแมนด้าคิวนิต เธอจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ก็คงจะเป็นการใช้บำรุงอะค่ะในการช่วยในการดูแลสุขภาพบนใบหน้าอยู่แล้ว แล้วก็คงจะต้องเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้มันเพียงพอด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเรานอนนอนน้อยมันก็ทำให้หน้าเราไม่สดใส แล้วก็คงต้องเป็นดื่มน้ำมากๆอะค่ะ มันจะได้ทำให้ผิวพรรณบนใบหน้าเราสวยงาม ก็ถ้าไม่จำเป็นก็คือจะไม่ไป หนีบหรือว่าไปทำสีผมอะไรพวกนี้ค่ะที่มันจะไปทำร้ายเส้นผมของเรา พยายามให้มันอยู่แบบธรรมชาติให้มากที่สุด ก็เมื่อเวลาเราต้องทำงานเท่านั้นถึงค่อยไปทำมันนะคะ ดื่มน้ำมากๆ พยายามดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด แก้วต่อวัน มันจะได้ทำให้ผิวพรรณเราสดใส แล้วก็พยายามทาครีมป้องกันแสงแดด ประมาณนี้ค่ะ ก็พยายามทานอาหารให้เป็นมื้อค่ะ พยายามทานอาหารมื้อเช้าก็คือมื้อเช้า มื้อเช้าเนี่ยก็ทานในระหว่าง ช่วงเช้าเนี่ยก็คือดีที่สุด แล้วก็ถ้ามื้อเย็นที่สุดก็คืออย่าให้เกินห้าโมงอะค่ะ จะดีที่สุด แล้วก็พยายามทานผลไม้อะไรพวกนี้ด้วย มันจะได้ ระบบขับถ่ายเรามันจะได้เป็นปกติอะค่ะ ค่ะ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ ที่ผู้หญิงค่อนข้างที่จะดูแลสุขภาพร่างกายมากกว่าผู้ชายอะค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมันมีจุดที่เราควรจะดูแลมากเป็นพิเศษหลายจุด แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะห่วงเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วด้วยค่ะ จำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความสวยเนี่ยมันต้องมาควบคู่กับผู้หญิงอยู่แล้ว คิดว่าผู้หญิงหลายๆท่านถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองไม่สวยหรืออะไรพวกนี้มันคงจะทำให้เขาเป็นคนที่แบบว่าขาดความมั่นใจมากๆเลยทีเดียวเลยอะค่ะ
นอกจากจะเป็นผู้ดูแลสุขภาพให้ดีแล้ว การเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เหมาะกับร่างกายนั้นก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมาฝากไปชมกันค่ะ
ครับเนื่องจากสังคมปัจจุบันนี้เป็นสังคมของความรีบเร่งนะครับไม่ว่าเราจะทำงานหรือเราจะไปเรียนหนังสือหรืออะไรก็ตามทุกอย่างต้องแข่งกับเวลาทำให้ทุกวันนี้ผู้บริโภคต่างๆมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพในเรื่องของการที่ไม่มีเวลาที่จะทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ทำให้ร่างกายขาดสารอาหารที่จะไปเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะครับจึงทำให้ผู้บริโภคเสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บเสี่ยงต่อการที่จะต้องเอ่อเกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆได้ง่ายขึ้นและสุขภาพก็จะค่อนข้างอ่อนแอทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายครับ
ได้รู้จักกับน้องส้มอแมนด้าคิวนิตมาพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้จะไปเจาะถึงเคล็ดลับที่ไม่ลับของเธอ ในการใช้เวลาในการดูแลสุขภาพไปกันเลยค่ะ
ก็คงจะแนะนำเป็น Q Bright Detox ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของอาการขับสารพิษในร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรารับประทานเข้าไป หรือไม่ก็อาจจะเป็นควันพิษ ต่างๆที่เราสูดดมเข้าไปก็แล้วแต่นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้สดชื่นร่างกายกระปรี้กระเป๋า แล้วก็จะช่วยขับสารพิษต่างๆของเรานั้นออกมา ด้วยการรับประทานเข้าไป สองถึงสาม เม็ด ก่อนนอนทุกวันนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ ประสบปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะคะส้มก็อยากจะแนะนำเป็น Selen Pink Advance ตัวนี้ค่ะ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้กับหลายๆสภาวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะของความเครียด มลภาวะที่เป็นพิษภายนอกก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ และที่สำคัญวัยและอายุเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ริ้วรอยเนี่ยถามหา โดยเฉพาะกับผู้หญิงค่ะที่เริ่มมีอายุมากแล้ว ริ้วรอยก็จะเริ่ม มาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใต้ตาหรือว่ามุมปากหรือว่าในส่วนไหนก็แล้วแต่ค่ะ Selen Pink Advance ตัวนี้สามารถช่วยได้โดยการรับประทาน สอง เม็ดค่ะก่อนนอน ลองดูนะคะ ก็พยายามมองหาผลิตภัณฑ์ที่ สกัดมาจากธรรมชาติอะค่ะเพราะว่าอะไรที่ทำมาจากธรรมชาติเนี่ยมันก็คือมันมันก็น่าจะดีอยู่แล้วเพราะว่ามันมันจะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีค่ะ ก็ต้องดูคุณภาพก่อน หลังจากนั้นค่อยตามด้วยราคาค่ะก็คงจะเป็นราคาที่เหมาะกับคุณภาพของมันค่ะสำหรับคนที่อยากหุ่นดีแล้วก็มีสุขภาพผิวที่สวยงามก็คือคงต้องออกกำลังกายเป็นประจำนะคะจะดีที่สุดแล้วก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนี่คือสำคัญมากแล้วก็ที่อย่าลืมนะคะต้องดื่มน้ำมากๆด้วยอันนี้สำคัญมากค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับร้อยเคล็ดลับวิธีสวยสุขภาพดี ในครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องแพทภัทรพรศรีเข้ม อีกหนึ่งสาวมาดมั่นที่ทำงานในวงการบันเทิง ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็ไม่เคยละเลยเรื่องของสุขภาพ อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจประเด็นเนื้อหาในวันนี้ สามารถติดต่อเพื่อขอสูตรเพิ่มความสดใสให้กับร่างกายและผิวพรรณ สอบถามไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สาม ห้า ห้า หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สาม สาม แปด สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง หก